I can be stubborn, thinking I'm right. I can be late 'cause I'm taking my time. I can be driven, ambitious, your best friend, love of your life. I can be selfish, trying to be kinder, always forgetting.
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา
ทริปนี้ตูนกับแม่จะนั่งรถไฟไปกันนะคะ โดยพวกเราจองเป็นแบบด่วนพิเศษดีเซลราง ต้นทางพวกเราจะขึ้นที่ศาลายานะคะ แล้วก็ไปลงที่สถานี huahin ส่วนตอนกลับก็กลับจาก huahin มาลงที่ศาลายาเหมือนเดิมค่ะ ค่าใช้จ่ายจะตกอยู่ที่ 319 บาทต่อคนต่อเที่ยว เพราะฉะนั้นนะคะ ราคารวมไปกลับของพวกเราทั้งสองคนแล้วจะอยู่ที่ 1,276 บาทค่ะ
ตอนนี้กินกาแฟกันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปที่โรงแรม อันนี้รถของโรงแรมมารับ
นี่ห้อง อันนี้ประตูนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บ ทางซ้ายจะเป็นห้องน้ำ เดินตรงมาอีกก็จะเป็นเตียง สองเตียง แล้วก็อันนี้มีระเบียง เดินได้รอบ มีโต๊ะนั่งอีกหนึ่งโต๊ะ
เหมือนอยู่นี่เลยอยู่ชายทะเล
เราเดินมาอีกฝั่งของโต้รุ่งแล้วค่ะ ข้ามถนนมา
หาอะไรร้อนๆกิน
โต้รุ่งเงียบๆสงสัยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่ก็มาม่า
น่ากินอ่ะ
คำใหญ่ไปปะ
ตอนเกี๊ยวใหญ่เลย
อืม อืมหมูแดงนุ่มจัง อืมหมูกรอบ
I can be stubborn, thinking I'm right. I can be late, 'cause I'm taking my time. I can be driven, ambitious, your best friend, love of your life. I can be selfish, trying to be kinder, always forgetting, needing reminders, but I'll always be there when you need me.
ไม่กินหรอก นี่ถือว่าอากาศดีนะถึงแม้ถึงแบบแดดมันจะแรงแต่ว่าลมมันเย็นมากเลย
อืม
ก็เลยรู้สึกเดินได้แบบ ไม่ค่อยเหนื่อย นี่ยังไม่มีจุดหมายเลยนะเนี่ยว่าจะเดินไปไหนหรือว่าตูนมีจุดหมายแหละ
ตุนอยากกินไอติม
จริงอ๋อ
แต่แม่อยากกินผัดขี้เมา
แต่ว่าคือ ตอนเนี้ยอันนี้มันก็ feel ไอติมไงมันก็ไม่สามารถละ
อืม ไปกันเลยเดินไปเรื่อยๆ
'Cause I know that two things can be true. 'Cause I get so confident yet confused.
So I'll let go to live in between who I am and who I wanna be. Maybe I'm incomplete and a messed up masterpiece. Know everything and nothing.
ชาล
A childish 20-something with my pros and my cons,
เรากินไร
my mistakes and my flaws. Don't have it figured out yet. I'm a work of art and a work in progress.
ทุกคน <laughs> ไฟดับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขามาบอกว่าอะไรนะแม่
บอกหม้อแปลงระเบิด
เขาบอกว่าหม้อแปลงระเบิด ก็เลยดับอย่างนี้ ยังไม่ทันกินข้าวยังไม่ทันคลุกมาม่าเลย เส้นแห้งแล้วมั้งเนี่ย เรากินข้าวแบบนี้กันแหละ อันนี้เปิดไฟฉายอยู่ <laughs> ชีวิต มืดไปทั้งโรงแรมแล้วตอนนี้ อร่อยว่ะ ไม่เคยกินแบบนี้ โยเกิร์ตอร่อย
At some point, I started getting perceived as a grown up. Yeah, it snuck up on me. I remember days on the back of the school bus, making a fuss, wanted to grow up, but now I'm missing the old days. They were so simple now. They're all memories.
อันนี้มีจ้ะอันนี้เส้นเล็กจ้ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้แม่ใส่พริก แล้วดูตูนนะ
เติมทุกอย่าง
ตูนใส่พริก
ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วย จะเอาคนละชามหรือว่าชามเดียวมาแบ่งกัน
เออ คงไม่หมด
งั้นเอามาชามเดียวกันก็ได้ ปรุงโดยคุณแม่ แคบหมู ว้าว
Honestly, I can't believe 2,000 babies The babies anymore. I'm getting older, but who's really keeping score?
กลับบ้านแล้ว
It's all a numbers game. The same the only thing that's changed is that I lived a few extra days. I know that it's just time.